สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกแต่เช้าครับมื้อนี้ก็ได้ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดไข่ดอกแรกครับเช้านี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดไข่คือเก่า นี่ครับพอดีงามเลยดอกนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเห็ดไข่อีกดอกนึงครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานที่เฮา มาฝนมันตกบ่ตกใส่หนามันแตกมื้อนี้ฝนหนาบ่แตกแล้วครับพี่น้องฝนตกใส่แล้วครับ นี่ครับ นี่อีกครับพี่น้องสองดอกครับ นี่ดอกนึงครับ ถ้าฝนตกใส่แล้วหนามันก็สีงามขึ้นครับพี่น้องนี่ครับ สองดอก มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับเช้านี้มาเป็นกำลังใจให้บาวซิดผู้นี้นะครับแม่นี่ครับ บ่าวซิดหนาวเด้อพี่น้องเลย <laughs> นี่อีกดอกหนึงครับพอดีงามครับดอกนี้ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง หลังจากฝนบ่ตกมาหลายอาทิตย์ บัดนี้ฝนตกมาเห็ดก็เริ่มดอกงามขึ้นครับ นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้อง มื้อนี้อาจสิเป็นเก็บแต่เห็ดไข่กับบ่จักแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ ฝนตกใส่แล้วก็ไข่ขึ้นงามขึ้นครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดขาวดินครับ อันนี้เห็ดขาวครับ อ้าวพี่น้องบ่คิดว่าสิได้เห็นอีกครับ เช้านี้ครับ บ่าวซิดมาเห็นเห็ดปวกครับ <laughs> สวงดอกเห็ดปวกใหญ่ นี่ครับสองดอกพี่น้อง โอ้บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็น นี่ครับพี่น้อง เริ่มเห็นเห็ดชนิดนี้ออกแล้วครับพี่น้อง หลังจากฝนตกมา นี่ครับ เริ่มเห็นแล้วครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ อันนี้ก็ได้ฝนตกใส่แล้วก็ดอกงามแบบนี้ครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้องจะเอาได้อยู่บ่ดอกนี้ก็ได้ นี่ครับ โอ้ เอาได้อยู่บ่เฮ้ย เอาบ่เอาดีกว่าวะ บ่เอาครับ เห็ดไข่คือกันแล้วครับ ทั้งๆที่มาคู่มือฮะ มันขึ้นราก็เลยบ่เอาครับพี่น้อง นี่แค่อีกดอกนึง ทั้งๆที่เมื่อวานบ่าวซิดก็มาอยู่ดอนนี้ได้พี่น้องเลย มันก็ยังบานอยู่อ๋อจนเท่า นี่อีกครับ ทั้งๆที่บ่าวซิดก็มาอยู่ได้เมื่อวานนี้ก็ได้ครับ เป็นเห็ดขาวอ้าว เห็ดนี่ออกอ้าว นี่ครับ นี่ครับ จากบ่เคยเห็นก็เริ่มเห็นแล้วครับเห็ดชนิดนี้ก็ได้ ครับนี่อีกดอกนะ เห็ดไข่เริ่มดอกงามแล้วพี่น้องโอ้ยตกใจหมดว่าตัวอย่างโอ้ นี่ครับเริ่มดอกงามแล้ว หลังจากฝนตกใส่ครับ มันหันออกบ่หลายมื้อนี้ครับ นี่อีกดอกหนึงครับ เป็นเห็ดออกบ่หลายครับมื้อนี้ฝนตกใส่มื้อแรกเริ่มแรกครับ นี่ครับพี่น้อง ออกบ่หลายครับมื้อนี้ก็ได้ ธรรมดาสิออกมองละสี่ห้าดอกนี่ออกมองละดอกครับ นี่เป็นเห็ดขาวครับ อืม นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับโอ้ย พี่น้องเอ้ย ลี่ออกบ่เห็นครับ นี่ครับ ดอกใหญ่อยู่งาม นี่ครับพี่น้อง โอ้ย จังใดจังลงออกมาได้ครับ ไข่เห็ดละโงก ห่วย นี่ครับ <laughs> ไข่เห็ดละโงกครับเพื่อความมั่นใจ เบิ่งก่อนครับแม่นอีหลีครับพี่น้องไข่เห็ดละโงกขาว ห่วยจังใดเสียมือนี้ก็ได้ <laughs> นี่เป็นเห็ดละโงกเหลืองครับ เออพี่น้อง ยังลงเรืออยู่ เห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งคือเห็ดปวกใหญ่นี่ได้พี่น้องเลย แต่บ่าวซิดทำบ่แน่ใจคือกัน เบิ่งคือ ฮะ โอ้ ได้เห็ดปวกอีกแล้วดอกหนึงบาทนี้ นี่เป็นพื้นที่ที่บ่าวซิดมาหาเห็ดมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศมุมสูงที่อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันครับ นี่ครับ นี่ครับอีกสองดอกพี่น้อง สองดอกครับ นี่ดอกนี้ เจออีกแล้วครับอีกดอกหนึงพี่น้อง โอ้โห มันรีออกแบบนี้ครับ บ่สังเกตก็บ่เห็นฮะโอ้ย ออกแต่มือใดน้อน่ะจนแตกเบิดครับ นี่ครับ โอ้ นี่ดอกนึงครับ เห็ดขาวดินอันนี้เห็ดขาว นี่ครับ สองดอกครับพี่น้องนี่ครับ เห็ดไข่ครับอันนี้สองดอก นี่อีกดอกนึง บ่เคยมาจากเทื่อครับฝั่งนี้ ไปหามามื้อนี้มื้อแรกครับ แต่เท่านี้ก็เอาครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นี่อีกสองดอกครับ ห่วยบ่คิดว่าสิมีได้อยู่นี่ก็ได้ โอ้สองดอกเซยเนาะนี่ก็ได้ นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงอ้าวบิซ้ำดอกน้อยก็มีอยู่ ข้างในนี้อีกดอกนึงครับนี่ อันนี้บ่แม่นเห็ดไข่ได้พี่น้องเลยอันนี้เป็นเห็ดปวก โอ้ ว่าเป็นเห็ดไข่บ่แม่นเนาะซะ เบิ่งสองดอกนี่ครับสิเอาได้บ่ได้ครับพี่น้องมาเบิ่งก่อน เกิดตัวนี้เอาได้อยู่บ่เนาะ นี่ครับอืม ได้อยู่ครับ อ้าวพี่น้องว่ามาเบิ่งเห็ดไข่ผัดเห็นเห็ดละโงกลงอีกแล้วดอกหนึงพี่น้อง โอ้ ดอกบ่ใหญ่ครับนี่ครับ <laughs> อ้าวแยกชิ้นส่วนซา เป็นดอกแบบนี้ก็แยกชิ้นส่วนแล้วครับนี่ เห็นก็เก็บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เก็บเห็ดละโงกแล้วก็มาเก็บเห็ดไข่ครับ อยู่ใกล้กันนี่แหละครับแต่ดอกนี้สิเอาบ่ได้แล้วครับพี่น้องนี่ดอกนี้ ได้ดอกเดียวครับ นี่ครับได้ดอกเดียวเห็ดไข่ครับ นี่อีกสองดอกครับดอกนี้สิเอาบ่ได้แล้วครับดอกนี้ นี่ครับเอาไว้เป็นเสื้อดอกนี้ ดอกนี้หันเอาได้อยู่ครับพี่น้องนี่ ดอกพอดียังงามอยู่ครับนี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้องจักสิเอาได้บ่ได้เบิ่งก่อนครับ โอ้บ่าวซิดบ่ได้มาทางนี้บ่ค่อยได้มาครับ โอ้ยากอยู่ดอกนี้ก็ได้จักสิเอาบ่เอา เห็ดละโงกครับพี่น้อง โอ้ยเห็ดละโงก คือว่าสิบ่ได้เห็นแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ยังอยู่ครับนี่ครับ ดอกนี้ถือฝนฮะพอเอาได้อยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ สามดอก ไข่ก็ยังน้อยอยู่ครับ <laughs> มีไข่อยู่ไข่หนึ่งนี่ไข่น้อยๆนี่ครับไข่ละโงก โอ้ คิดว่าสิบ่ได้เห็นซะแล้วซิดมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้เท่านี้แหละครับ ก็ส่วนหลายก็เป็นเห็ดไข่ครับทั้งหลายกับเห็ดละโงกบาน ปนเปกันมาครับก็เห็ดปวกก็มีน้ำดอกสองดอกนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณสุภูสุคนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวซิดมาตลอดครับขอบคุณครับผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่แม่นอย่างว่าบ่ได้เห็ดก็ได้อยู่ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ